ประตูสู่ความสำเร็จอาจเปิดได้ง่ายและไวขึ้นได้ด้วยสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเสน่ห์ในการคุย เพราะคนคุยเป็นกับคนคุยเก่งมันต่างกัน อยากสำเร็จไวอย่างที่ต้องการ podcast นี้มีคำตอบค่ะ คุณกำลังรับฟัง สติสตางค์ Strongstep Podcast มาฟังสิ่งที่จะช่วยเพิ่มความสุขให้คุณได้มากขึ้น ทำให้คุณใกล้ความสำเร็จขึ้นอีกขั้น มาสนุกกับการพัฒนาตัวเองไปด้วยกันค่ะ เหนื่อยหน่อยนะ ถ้าคุณต้องเจอกับคนที่คุยแล้วน่าเบื่อ คุยแล้วไม่น่าสนใจ ไหนจะชอบเม้าท์มอยแต่เรื่องตัวเอง พอจะเล่าเรื่องของเราบ้างก็ทำหน้าเบื่อหน่าย พูดตัดบทเอาซะดื้อๆ เอาว่าคนแบบนี้ไม่คุยด้วยจะดีกว่า เพราะการสนทนากับใครสักคนมันต้องเป็นแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน คุยกันไปแบบมีโต้ตอบกันไปมาถึงจะสนุก ถึงจะน่าคุยด้วย ต่างฝ่ายต่างก็ต้องมีความคิดเห็นบ้างอย่างมีการตอบสนองเป็นการยิ้มหรือหัวเราะยามเป็นเรื่องตลกขบขัน หรือมีการคิดตามบ้างยามเป็นเรื่องขอความเห็นแบบนี้เป็นต้น ฟังดูก็ไม่เห็นจะยากอะไร แต่เปล่าเลย มันเป็นเรื่องยากพอตัว หากคุณไม่เข้าใจศิลปะของการพูดคุยสื่อสารที่ได้ประโยชน์สูงสุด แบบสร้างผลลัพธ์แบบดีเลิศให้ผู้พูด เอาว่าเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังแบบง่ายๆจบในห้าข้อค่ะ มาฟังกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง ต้องเป็นคนมีความสุขอยู่เสมอ อย่างแรกเลย เราทุกคนอยากคุยกับคนที่มีความสุข คุยแต่เรื่องดีๆ สนุกและไม่น่าเบื่อ วิธีการง่ายๆที่สามารถดึงดูดผู้คนให้เข้ามาหาคุณได้ง่ายขึ้น นั่นคือการแสดงออกว่าคุณมีความสุข หลายคนอาจค้านในใจว่าความสุขมันจะแสดงออกมาได้ยังไง มันไม่ใช่แบบเสื้อผ้าที่จะเอามาสวมใส่ให้คนอื่นเห็นได้ว่าเรามีความสุข ความสุขมันไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณมองไม่เห็น แต่ความสุขรู้สึกได้ ความสุขสังเกตได้จากคนที่แสดงว่ามีความสุขในการใช้ชีวิต การสื่อสารด้วยร่างกาย อย่างการยิ้ม การหัวเราะบ่อยๆของใครสักคน แค่นี้คุณก็อาจมองว่าเขาคนนั้นกำลังมีความสุขก็ได้แล้ว ความสุขมันแสดงออกไม่ยากเสียหน่อย เอาง่ายๆ เริ่มต้นที่คุณอาจยกริมฝีปากขึ้นเล็กน้อย ให้เหมือนอมยิ้มอยู่บ่อยๆ พอริมฝีปากถูกยกขึ้น น้ำเสียงของคุณก็จะสดใสขึ้น พอเสียงคุณดูสดใสน่าฟัง การสนทนาก็ราบรื่นชวนฟังมากขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆ เหมือน call center ที่คอยโทรหาลูกค้า อย่างเรื่องขายประกันเอ่ย เรื่องเสนอขายสินค้าเอ่ย พวกเขาจะถูกฝึกให้ยิ้มขณะคุยโทรศัพท์ เพราะเสียงจะดูสวย ดูใส น่าฟังมากขึ้น พวกโทรหาลูกค้าจึงไม่ต้องการคนสวยคนหล่อ แต่ต้องการคนมีเสียงน่าฟัง ชวนฟังต่างหาก ดังนั้น ถ้าหากอยากให้คนเข้าหาคุณ หรือสามารถเข้าหาคนอื่นได้ง่ายขึ้น คุณก็ควรยิ้มให้มากขึ้น แสดงออกว่ามีความสุข คิดในเรื่องดีๆ ชวนคุยแต่สิ่งที่ชวนฟัง ไม่ใช่นินทาเพ้อเจ้อไร้สาระ แบบนี้คนฟังก็จะชอบคุยกับคุณมากขึ้นไปอีกค่ะ ข้อ สอง ใช้เทคนิค mirroring effect เทคนิคนี้เป็นการแสดงท่าทางแบบเดียวกันกับคู่สนทนาของคุณ มันคือปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่ว่า เมื่อเราเลียนแบบท่าทางหรือบุคลิกของใครสักคน คนคนนั้นก็จะรู้สึกชื่นชอบในตัวเราได้ง่ายขึ้น มันเป็นการทำให้อีกฝ่ายคิดว่าคนคนนี้ชอบอะไรคล้ายๆเรา มันเหมือนเป็นการทำให้อีกฝ่ายเปิดใจให้คุณได้ง่ายขึ้น การทำแบบนี้อาจเริ่มง่ายๆ เช่น ถ้าอีกฝ่ายนั่งไขว่ห้างคุณก็อาจนั่งแบบนั้น หรือถ้าอีกฝ่ายพูดช้ากว่าคุณ คุณก็อาจพูดช้าลงกว่าปกติเล็กน้อย เพื่อให้เข้ากับจังหวะการสนทนาของอีกฝ่ายแบบนี้เป็นต้น ส่วนเทคนิคเพิ่มเติมในเรื่องนี้ ดอกเตอร์ฮีโร่ ผู้เขียนหนังสือจิตวิทยาสายดาร์กกล่าวว่า อาจนำเทคนิคนี้มาปรับใช้โดยการสั่งเครื่องดื่มที่เหมือนกัน อย่างถ้าอยู่ในร้านกาแฟก็อาจสั่งกาแฟแบบเดียวกันมา แต่อาจเสริมคำพูดขึ้นว่า อุ๊ย กำลังจะสั่งแบบเดียวกันนี้เลย อะไรแบบนี้ เพื่อทำให้อีกฝ่ายประทับใจ รู้สึกเหมือนเป็นพวกเดียวกันแบบนี้เป็นต้น ข้อควรระวังการใช้เทคนิค mirroring effect มีข้อจำกัดคืออย่าทำตามอีกฝ่ายมากจนเกินไป จะทำให้อีกฝ่ายกังวลและอึดอัด มันให้ความรู้สึกแบบเดียวกันกับเจอพวก stalker คนจะถูกมองว่าเป็นโรคจิตเอาได้ เป็นคนแบบชอบทำตามคนอื่น ชอบสะกดรอยตามแบบนี้ ผลที่ได้จะออกมาตรงกันข้ามกับความประทับใจ ได้ผลคนละด้านเลยทีเดียว ข้อ สาม ใช้สีหน้าให้เป็นประโยชน์ อีกเรื่องที่สำคัญไม่น้อย นั่นคือสีหน้าของคุณ นั่นก็คือตา ปาก และคิ้วเป็นหลัก ซึ่งอวัยวะทั้งสามส่วนนี้ ถ้าคุณใช้มันให้ดีและถูกวิธี สิ่งเหล่านี้จะช่วยส่งเสริมให้คุณสามารถสื่อสารกับผู้อื่นได้ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ การพูดคุยกับใครสักคน หากคนคนนั้นทำหน้านิ่วคิ้วขมวด ทำปากคว่ำโดยการกดทั้งคิ้วและปากต่ำลงกว่าปกติ เราสามารถรับรู้ได้ไม่ยากว่าเขากำลังรู้สึกด้านลบ อาจไม่พอใจอยู่ โกรธหรือหงุดหงิดอยู่แบบนี้เป็นต้น คนที่มีธุระจะคุยด้วยก็ไม่อยากคุยด้วยแล้ว คุยไปก็อาจทะเลาะกันเอาได้ โดยว่าอีกฝ่ายอารมณ์ไม่ดีอยู่แล้ว ดังนั้นคนที่ติดทำหน้างอแบบไม่รู้ตัวต้องปรับแก้นิสัยด้านนี้โดยไว แนะนำว่าช่วงแรกๆที่เริ่มปรับให้ดูกระจกบ่อยๆว่ากำลังทำหน้าแบบนั้นอยู่หรือเปล่า ต้องพยายามหยุดทำอย่างเด็ดขาดถ้าอยากให้ตัวเองดูเป็นคนน่าคบ น่าสนทนาด้วยมากขึ้น ส่วนสายตานั้นเอาง่ายๆเลย คนโกหกไม่พูดความจริง เวลาพูดมักจะหลบตาคนอื่น ตรงกันข้ามการสนทนาที่มาจากความจริงใจจึงต้องมีการมองตากันเป็นครั้งคราว อย่าติดนิสัยหลบสายตาคนอื่นขณะสนทนากัน มันสามารถสื่อได้ว่าคุณไม่จริงใจหรือกำลังโกหกก็เป็นได้ เอาง่ายๆ หากอยากทำให้ตัวเองเป็นคนน่าคบน่าคุยด้วยมากขึ้น ก็ให้ปรับมายิ้มที่มุมปาก ปรับคิ้วให้สูงขึ้นเล็กน้อย จากที่เคยกดปากกับคิ้วต่ำตลอดเวลา หรือเอาง่ายๆก็คือเราต้องปรับให้หน้าตารับแขกมากขึ้นนั่นละ ถึงจะง่ายกับการติดต่อสื่อสารที่สัมฤทธิ์ผลมากขึ้นนั่นเอง ข้อสี่ ขานรับยามอีกฝ่ายเล่าเรื่อง การมีท่าทีตอบกลับอีกฝ่ายขณะกำลังสนทนากันเป็นสิ่งสำคัญ หลายคนมองข้ามไปเพราะไม่รู้ถึงความหมายลึกๆในเรื่องนี้ จนอาจแสดงกลับด้วยการไม่แสดงท่าทีใดๆให้อีกฝ่ายรับรู้ว่าเข้าใจในสิ่งที่กำลังพูดหรือไม่ ความจริงแล้วการขานรับอีกฝ่ายด้วยการยิ้มหรือหัวเราะหรือกระทั่งการพยักหน้าช้าๆ ไม่ได้เป็นแค่การส่งสัญญาณให้อีกฝ่ายแค่รับรู้ว่าเราเข้าใจที่เขากำลังพูดอยู่เท่านั้น แต่มันคือการกระทำในเชิงยอมรับ บอกในเชิงว่าคุณเข้าใจมุมมองที่คู่สนทนากำลังสื่อออกมา ลึกๆก็คือการใส่ใจนั่นล่ะค่ะ เอาง่ายๆ ถ้าหากคุณคุยกับใครสักคนแล้วอีกฝ่ายนิ่งเฉย ไม่มีท่าทีตอบรับใดๆ ไม่ใช่แค่คนคุยด้วยคุยแล้วจะเสียอารมณ์ ไม่สนุกกับคนที่ไม่มี feedback ตอบรับ แต่มันอาจแสดงถึงความเฉยชาและดูเมินเฉยต่อฝ่ายตรงข้าม อาจทำให้มีเรื่องราวบานปลายต่อได้ ถ้านึกไม่ออกยกตัวอย่างถ้าตำรวจตั้งด่านแล้วเรียกคุณ ถามคำถามต่างๆแล้วคุณเฉยๆ ไม่ตอบรับใดๆ ทำหน้านิ่ง อันนี้ก็คงอาจมีการต้องสงสัยว่าคุณทำอะไรผิดมาปกปิดอะไรไว้จึงนิ่งเฉยอะไรไปโน่นได้ ถึงตัวอย่างอาจจะไม่ตรงประเด็นนัก แต่อยากให้เห็นถึงความสำคัญของการตอบกลับคู่สนทนาของคุณ การพูดคุยกันจะให้ดีต้องมีการรับรู้เกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายเป็นเรื่องสำคัญค่ะ ข้อห้า เป็นผู้ฟังให้มากกว่าผู้พูด โดยพื้นฐานมนุษย์มักชอบพูดมากกว่าชอบฟัง เราสนุกกับการเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตให้คนอื่นๆได้ฟัง ได้รับรู้ เพราะจริงๆแล้วเราอยากได้รับการยอมรับเป็นพื้นฐาน และเราก็หมกมุ่นอยู่กับเรื่องราวของตนเองมากกว่าสิ่งอื่นๆ ดังนั้นเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเราก็อยากจะเล่าให้คนอื่นฟัง เพราะลึกๆแล้วเราถามเพื่อสอบถามอีกฝ่ายว่าคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น เราก็แค่อยากแสวงหาการยอมรับว่าเราตัดสินใจทำเรื่องนั้นๆได้ถูกต้องแล้วนั่นเอง จึงไม่แปลกถ้าต่างฝ่ายต่างก็อยากพูดสิ่งที่ตัวเองอยากจะพูด อยากแต่จะเล่าให้อีกฝ่ายฟังมากกว่ามานั่งฟังอีกฝ่ายพูด แต่หากคุณมีเป้าหมายว่าต้องการสื่อออกไปว่าคุณสนใจฝ่ายตรงข้าม อยากสร้างเสน่ห์กับอีกฝ่าย เพื่อให้เขาประทับใจมากขึ้น ก็ควรทำตรงกันข้ามถึงจะถูก ฉะนั้นเราควรระวังการพูดที่มากเกินไป โดยปรับมาฟังให้มากขึ้น แบบนี้จะช่วยทำให้อีกฝ่ายได้แชร์ ได้เล่าเรื่องราวได้มากขึ้น และรู้สึกว่าคุณสนใจอยากฟังเขาเล่า แค่นี้ก็สร้างความประทับใจได้ง่ายๆแล้ว ต้องลองดูค่ะ สุดท้ายมีเทคนิคเล็กๆมาฝากค่ะ การตอบกลับคู่สนทนาของคุณให้ดูมีเสน่ห์อย่างการพยักหน้าตอบรับนั้น ถ้าอยากให้ผู้ฟังรู้สึกถึงการเป็นพวกพ้องแบบว่าเราอยู่ฝ่ายเดียวกันกับเขาก็ให้พยักหน้าเร็วประมาณ สองถึงสาม ครั้ง การทำแบบนั้นมันเหมือนพูดว่าเออเออเห็นด้วยเลยล่ะ เป็นการพยักหน้าเชิงเห็นด้วยค่ะ แต่หากอยากให้อีกฝ่ายแค่รู้สึกว่าคุณเข้าใจว่าอีกฝ่ายกำลังสื่ออะไร ก็ให้แค่พยักหน้าช้าๆเป็นจังหวะ สองสาม ครั้งในบางครั้ง มันจะเหมือนการกล่าวว่า อืม อืม เข้าใจละ ง่ายๆแบบนี้ล่ะค่ะ เป็นเทคนิคง่ายๆกับการพยักหน้าเพื่ออธิบายความรู้สึกของคุณ ถึงแม้จะไม่ได้พูดอะไรออกมาก็ตาม และนี่ล่ะการสร้างเสน่ห์แบบง่ายๆที่ใช้ได้ทั้งผู้หญิงหรือผู้ชาย จากคนอายุน้อยหรือคนมีอายุสิ่งที่กล่าวมา ห้า ข้อนี้สามารถช่วยให้คุณเป็นคนมีเสน่ห์น่าคุยด้วยขึ้นมากแน่นอน ต่อไปนี้อยากจะพูดอะไรก็ทำให้ดูน่าฟังขึ้น มีคนอยากคุยและอยากฟังคุณมากขึ้นด้วย ติดต่องานราบรื่น การงานก้าวหน้า ความสัมพันธ์รอบตัวก็พัฒนาได้ดีขึ้นตามไปด้วยละนะ แค่ทำง่ายๆแค่นี้ล่ะค่ะ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ แต่ถ้าใช่รู้ว่าแคร์ก็คอมเมนต์มานะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ หากใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ